ค่ะ ชื่อวันพิราวันงอกชัยภูมินะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ Sheffield Hallam University ค่ะ สาขา Event and Conference Management
ค่ะสำหรับ Event and Conference Management นะคะ แบ่งออกเป็น สอง แบบด้วยกัน ก็คือแบบฝึกงานกับแบบไม่ฝึกงาน ถ้าแบบฝึกงานเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะฝึกที่ ยู เค ก็ได้ หรือว่าเราจะกลับไปที่ประเทศไทยเพื่อฝึกงานก็ได้ค่ะ ส่วนใครที่ไม่เลือกแบบฝึกงานก็คือเรียนแค่ full course หนึ่ง ปีนะคะ ก็มีแค่การทำ disser อย่างเดียวเพื่อที่จะทำจบ ส่วนการเรียนการสอนในห้องเนี่ยอาจารย์ส่วนใหญ่เขาจะเน้นให้ discuss กัน แล้วก็มี assignment ให้เราทำแต่ไม่ต้องกลัว เพราะว่าอาจารย์เขาจะคอย support เราเสมอ มีคำถามอะไรสงสัยก็สามารถอีเมลหาอาจารย์ได้ตลอดเวลาค่ะ นอกเหนือจากการเรียนการสอนแล้ว ก็จะมีเรื่องของ field trip ซึ่งอาจารย์จะพาเราเนี่ยไปดูสถานที่การจัดงานจริง ๆ อย่างเช่นไปแมนเชสเตอร์หรือไปลิเวอร์พูลเมืองใกล้เคียงกับเชฟฟิลด์นะคะ เพื่อให้เราได้ไปเรียนรู้ว่าเออความเป็นคนอีเวนต์เนี่ยเป็นยังไง การจัดงานเป็นยังไงนะคะ ก็เป็นคอร์สหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะ สำหรับมหาวิทยาลัย Sheffield Hallam นะคะ ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่น่ารักมากนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ผู้คนก็น่ารัก อาจารย์ก็น่ารัก แล้วก็เพื่อนร่วมชั้นก็น่ารักนะคะ ถ้ายังไงใครอยากจะหลีกหนีความวุ่นวายนิดนึง อยากจะมาเจอความเป็นธรรมชาติ ก็ขอแนะนำ Sheffield Hallam ค่ะ ค่ะการบริการของ Hands On ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากค่ะ ไม่ว่าจะปรึกษาในเรื่องใด ๆ ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารตอนยื่นวีซ่าหรือแม้กระทั่งเอกสารตอนสมัครเรียน ก็พี่ๆเขาก็จะมีความยินดีแล้วก็มีความใจดีในการให้คำปรึกษาตลอดนะคะ ก็ถือว่าเหมือนครอบครัวเหมือนไปคุยกับพี่สาวพี่ชายอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ถือว่า Hands On นี่ที่หนึ่งในใจเสมอค่ะ สำหรับเมืองเชฟฟิลด์นะคะ ก็เป็นเมืองที่ผู้คนเป็นกันเอง ใจดี แล้วก็เป็นมิตรมากๆเลยนะคะ นอกจากจะเรื่องของผู้คนที่มีความ friendly แล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของอาหารการกินก็อร่อย แล้วก็เรื่องของสภาพแวดล้อมก็ดีนะคะ ถือว่าเป็นเมืองที่น่ามาอยู่เลยทีเดียวค่ะ สำหรับของเด็ดเมืองเชฟฟิลด์นะคะ ที่ต้อง recommend เลยนั่นก็คือกาแฟค่ะ กาแฟที่เชฟฟิลด์นี้อร่อยมากรับประกัน และที่เด็ดกว่ากาแฟนั่นก็คือบาริสต้าค่ะ ถ้าใครไม่เชื่อต้องมาลองพิสูจน์เองดูนะคะ การใช้ชีวิตที่อังกฤษนะก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากค่ะ เพราะว่าเราต้องปรับตัวเยอะ แต่ถ้าเราเปิดใจแล้วก็เรียนรู้กับมัน แล้วก็ทำให้เราเนี่ยอยู่ที่นี่ได้อย่างมีความสุข และที่สำคัญเนี่ยเราเลือกมาเรียนที่เชฟฟิลด์ด้วย มันค่อนข้างจะออกห่างจากตัวเมืองอย่างลอนดอนมาไกลมากทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วก็ผู้คนก็ค่อนข้างใจดีค่ะ ก็เลยทำให้การใช้ชีวิตเนี่ย happy มีความสุขมาก